บัดนี้ ส่วนว่าผาแดงเท้าไปเกิดบนสวรรค์เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ควบคุมดอกฝนฟ้า
ด้านหลังปรบมือไปด้วยก็โอเคดีนะฮะ
ให้ตกมาตามตอกตามหีดห้องฤดูเก่าซุ่มพี่น้องไทยเฮาจังได้ตกแต่งแต้ม
เจ้า
บังไฟ ขึ้น แม่นทรงแทนบวงสวงเด้อ นี่คือตำนานกล่าวขานกันไว้ผาแดงนางไอ เป็นอนุสรณ์เรื่องรักสามเศร้าเราเป็นบทกลอนที่ตานาครคือน้องหานบ้านสกล
ไอเอ้ย ขั้นจังสันไอสิขอขึ้นเมื่อสากร สิมาขอไออีก7 มือเด้อไอเด้อ
อย่าตัวไอเด้
บ่ตัวดอกเดี๋ยวไอกลับมาเด้อไอเด้อ
ฝ่ากลับมาเด้ออาย
ขอหอมได้บ่
อายคนบักหลายหนึ่ง
ไอคนบ่
แมน
ข้าสันขอดมได้บ่
อ่ะ
บ่ได้คือกันบ่ บ่ได้คือกัน
โอ้ย โอ้ย
ข้าสันอีก7 มือไอกลับมาเด้อไอเด้อ
เจ็ดมือกับเจ็ดมือเด้
7 มืออีหลีถ้าไอก็เด้อไอเด้อ
อ อย่าไปหาเล่นผู้สาวทั้งกลับบ้านเด้
บ่เล่นดอก พอกันเด้อไอเด้อไอกลับละเด้อ
จ้าอาย ไปอีดีละบ่ คิดฮอดไอ้ผาแดงเด้เนาะ
พังคีจอบจอบจ้องจอบซองแล้วมองหน้า ง เท้าอำพังกายโต บ่ให้คนได้เห็นหู มามองดูเอานางน้องที่หมายปองเอานางไอ พังคีคิดอยากได้เอามาไว้ห่วมนอ น ไอเอ้ยไอ ไออยากเข้าอยู่ซ้อนอยู่สอนเอาหัวหวมละเฮียงหมอน ไอขอซ้อนเทียมกาย ไอคำเขาเทียมสอนอยากห่วมนอนโอ้ยเบิ่งเด น้อง
คิดฮอดไอ้ผ้าแดงแท้นอ เอ๊ะ แต่ว่าแต่เก่า สวยปานนี้เอือสีสิมานำมื้อนี้เราไปใส่นอ เอือสี
จากนามา5-6 ปีมาเป็นแต่ยังบอดีคือเก่าสงสัยกับนาสิไปเฮ็ดนาปลูกข้าวได้เงินมาฉันสิไปซื้อเหล้ากินให้เมาเมาแล้วให้เขา ฉันเป็นเจ้าของให้ไผนำก็ได้ตัว <laughs> ว่าจังได
เอื้อย้สี
อะยังเกาะ
เอื้อยสี
โอ้ยเอ้ยหายังหัวงอกจุนพูนปะนี่ คันเอ้ยซ้ำนี่แม่สีสิซ้ำใดอันนี้แม่นม
เอาก็เป็นเอื้อยของแม่ไอ้นั่นเด้
ตี เป็นจังใดก็นั่งไอเป็นหยังคือคิดหอดแต่ผาแดงแท้
เอา กะคนมันหักกันเนาะก็คิดฮอดกันเป็นธรรมดาตัวเนาะ
เอ้ย ว่าเหม็นเขาล่อไปแล้วตีละที่เนี่ย เฮ้อ
ล่อจังไหน
เอาไม่เห็นบอกมือวานมือก้อนเนี่ยวันวาเลนไทน์น่ะ เสียผู้บ่าวหลายขาหอดย้ายเจ้าของ
โอ้ย
เอ้ยมันสั่งว่าขาหอดพอไงมาน้ำนองงูหลายก็ได้
เจ้าระวังเด้อ
นี่ล่ะเขาว่าความรักแค่นั้นเอาแม่นหยังล่ะที่นี่ แม่นหยัง
เอ้ย
ฮะ แม่นนี่หยัง
กระหอกตัวนี้คือตาหักแท้
กระลอก
กระหอก
กระหอก
แมน
อ๋อกระลอก ตะหัก
แต่ว่าไอ้คืออยากได้เด้อ
โอ้ยอยากได้ถอมันโตใหญ่โพดไปแต่เปียงเข่าเปียงน้ำโพด
อุ้ยเอาไป ตัวน้อยๆนึงเอ้ย
ไปแต่กินดูแหม ถามดูไหมมันกินหัวอาหารหรือกินห้ำ
แต่ว่า ไออยากได้ไหมเอ้ย
อยากได้
แม่นเอ้ยไปจำให้ไอแน
ป้า ดเป็น่ตาเอาไปกินแซ่บแท้โอ้ยแต่ว่าถึงแล้วคันมาส่วนลุมพินีไม่ต้องกินดอกกระลอกนะมันเชย
กินหยังสันเอ้ย
กินโตเฮียนะเต็มอากลากอยู่ ทั้งเจ้าหน้าที่เขาแหงว่าอันแต่มันหลายคักหลายแหน่กำจัดกับว่าใดเพิ่นว่ากินเฮียซอยแล้วกินอีกาซอยแน่เพิ่นว่า เว้าแล้วมืออื่นข่อยเสียยางสติกมาถื่นเฮ็ดอยู่ดอกส่วนที่หอดมือกลับบ้านคือสิได้หลายเว้าแล้วไปน้ำจับมันโหลดกะลอกเย่เฟิม
เอื้อยตัวไปจับให้
เดี๋ยวเอิ้นพวกสนมอีกก่อน
เอาสนะ
ยูฮู
นี่ใส่น้อ
อยากเจอคนจริงใจี
ม บัน
มีไหมแถวนี้อยากเจอคนนี้นี่แถวนี้มีไหมเอ่ย
อ่ะมานางพี่มานางพี่
ว่าจังไหนเอ้ย
ฮะ โอ้ยตายปอบมึงเอ้ยน้อยโอ้กูถอดซะถอด
วางได้
บ่
มีอย่างเราใส่ค่ะ
อันละหลงแดกนึกว่ามันบ่มีหยังวังนั่นนางไอเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กะลอก
อยากได้กระรอก
แม่นเอื้อย
เอามาหยาง
ไออยากเอามา
เอา
เอามา
เลี้ยง
มาเลี้ยง
เลี้ยงเอาโอ้ยจะฝากแป๊บนึง
แต่ว่าเมียงเฮานี่เลี้ยงกะลอกบ่ได้เด้
เอา
เป็นหยังค่ะ
เลี้ยงยัง
หามันผิด
เลี้ยงยังได้สัน
หา เมียงเฮานี่เป็นเมืองแม่ไม้หาผู้ชายไปยังมาเลี้ยง
เอาสันตี้
พ่อไปแต่ได้เบิ่งต้นนั่นแหม่กะลอกนั่นแหม่แต่ไปจับบังดกกะลอก
นั่นเอื้อย
ใส
ผู้หรือกะลอกแม่
เอื้อย เอื้อยนั่นแหม่ตัวน้อยๆนั่น
ถ้ากะลอกแม่ โยนมาถิ่มท่านกะลอกผูเอาไปเฮ็ดแนว หา
มันแม่นกระลอกอยู่บ่
แมน
เอาเราตรงเล่นเด้
หา
ตรงเล่นหยังน่ะ
โตกังเว้นเตพันเอิญโตเงินโตทอง
อ๋อตัวเงินตัวทอง กินได้คือจังกระลอกอ๋อ
โอ้ยกินได้คือกันเอาไปตากแดดแสบๆคักก็เนี่ยงัวอีกเด้อบอกเด้อ
โอเคใส่กระแลเดี๋ยวสิไปจับกิน
เอื้อยเว้าหลายความหลายไปจำให้ไอ้แน่มันสิ
เอา
โอเค
ไปก่อนแน่นั่น
ไป
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปเอาอุปกรณ์ก่อนแป๊บ
น่ะ
เอามาไปเอา
หนึ่งเด้อถ้าแป๊บหนึ่งอย่าไปใส่เบิ้งว่าดีดี
เบิ้งแล้ว
เฝ้ามาเด้อเอื้อยเด้อ
เบิ้งแล้ว
โอ้ยก็หอกเศร้าแล้ว
ฮะกระหอก โอ้ยเป็นอย่างไอครับเอ้ยคืออยากได้กระหอกเนาะที่เนี่ยเนาะ
อุ้ย เบิ่งแน่ล่ะ
กระลอกตัวนี้คือผิดสังเกตแท้เนาะหมองอื่นไปคือว่าไปเป็นอย่างคือมาอยู่แต่หมองเฮ้าแท้
เป็นจังไดเอื้อยมันเป็นจังได
เอานี่บ่อนในห่างกระหอก แม่มันเนี่ย
เอื้อย เป็นตาได้บ่นี่
เอา
เสื้อฝีมือฉัน
ได้ก็ได้
ลองวานดูเสียอยู่ดอกเพราะว่าเบื้องสันมันไงมันต้องวานแหดูแต่แท้เอี้ยเนี่ย
เอื้อย ถ้าเอื้อยจับได้นะไอ้สิบอก เสด็จพ่อสิบอกอีพ่อให้ทหารนายนั่นนั่นนายเป่าแค้นอยู่นั่นนั่นนั่น
ตี
สิยกให้เลย
ฟัง
นั่นนั่น
แต่ว่ากันสิจับระวังเนี่ยเด้อไอ้คำเอ้ยขั้นกระลอกตัวนี้มันผิดสังเกตขนาด
เป็นยังไงเอื้อย
มันบ่คือจังกระลอกธรรมดา
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันคิวโกง ไป
พร้อมแล้วเพคะ
เอา
เอา
ไปตุ่มไปตุ่มไปตุ่มซอยกันเด้อ
เอื้อยไปจับซอยกัน
ไปอ่ะพร้อมจับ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 อ่ะหนึ่งหนึ่ง
จำให้ได้เด้อเอื้อยเด้อ
เดี๋ยวอ่ะห่างหา อ่ะห่างห่างเด้อเอากูจอนสินทาแล้วที่นี่
เอื้อยจับดีๆเด้อเอื้อยให้ได้เด้อเอื้อย
เอา เอาหนึ่งหนึ่งสองสามว้า
เอื้อย
มี
จังไหนจัง
ไอ้คำว่าได้ซ้ำกระลอก
เอ้ยเฮ็ดจังไหนจังพากันจับหลุยแท้
ฮะ
มันเทียแนวอื่นคือจับดีแท้ โอ้ย เอ้ย
ว่าได้ซ้ำกระลอกได้ตายได้กระเทย นายพานเตะไปเอิญมา
ไปเอิ้นเพิ่นให้แน่ไออยากได้อยากได้
ไป ถ้านายพานบ่ได้ก็เอานายพ้นน่ะมา ไปโอ้ยกระลอกตัวนี้มึงเถอะแต่จะไปแล้วกูสิกินแม่แสบๆเลยนะทั้งอาบเลียดอาบหยังเนาะก้อยซกเล็กเนาะ
บ่ได้เอื้อย ไอสิเอาไปเลี้ยง
ฮะ เอาไปเลี้ยง
แมน
เอาไปเลี้ยงบ่ค่ะเอา
แมน
แล้วใส่กรงจังได
เออ
เอาสิยากอีหยัง
เอาจังไดล่ะคะ
นายพาน
นายพานคือว่าจังสี่อันไอ้นั่นอยากได้กระหอกน้อยตัวนั่นไหมค่ะ นั่น นายพาน นายพานไปจับให้ไอแน่เด้อ นั่นแหม่มันตาฮักตาฮักนั่นแต่ว่า
ได้พระเจ้าค่ะ ได้พระเจ้าค่ะ
อย่าจับตายเด้อจับเป็นเด้อไอสิเอามาเลี้ยง
เอาดีๆเด้อนายพานเด้อ
ได้บ่ได้บ่นายพาน
ได้พระเจ้าค่ะได้
เอา
โอเคเอื้อยไปลัดซอยเพิ่นไป
เอาไป
โอเค
ลัดซอยนายพาน
ไปพุ่นเป็นบ่ จับเป็นเด้ออย่าจับตายจับเป็น
เอา
ไปลาซอยเพิ่น
เอา
เร็วมาพี่
อ่ะมา
เอ๊ะกระหอกหน่อยตัวนี้ เอื้อยลัดดีๆเด้อเอื้อยเด้อ
อย่าปากอย่า
อ่ะเตรียมเตรียมเตรียม ผู้ใดพ่อจอนสินกระจอนเด้อถ้าแห่บ่พ่อก็เอาสินนะแม่รถคุบโล
เอื้อย นายพานเล็งดีๆเด้อนายพาน
เอา อ่ะมาเข่าหูพี่เด้อกะลอกเด้อโอ้
โอ้ย ทั้งนายพานทั้งเอื้อยเป็นอย่างจังพากันหลุยคักแท้
เอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอื้อย
คันมันสิยากปานนี้เขาก็ไปซื้ออยู่ตลาดสนามหลวงสองกันในตัวซ้ำกะลอกแหม
บ่ได้บ่ได้ไออยากได้ตัวนี้ไออยากได้อยากได้อยากได้แห้ง
ที่ เอาอีกเอาอีก one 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 two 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 three three โอ้
ได้แท้ๆ เอื้อยได้ละบ่เอื้อย
โอ
ได้ละบ่
้ยอย่าให้ตายเด้อ
ได้ละบ่ เอาเอื้อย
เอาไปปั๊
เอื้อยเป็นหยังเลือดคือออก
มหัวใจก่อนโอ้ยกระลอก
เอาเอื้อยสิตายบ่นี่
โอ้ยว่าเหลียแล้วดับแนวแล้วดับแนวเท
เอื้อย เอาจังสิเอื้อยเอื้อยห้ามกลับเมืองเอาไปรักษาเอาไปรักษาก่อน
เอาจังได เอาไปรักษา
แม่นอย่าให้ตายเด้
เอาไปรักษา
ตายบ่ได้ตายบ่ได้
เอาไปคลินิกหมอกระไดได้เด้อแต่อย่าไปคลินิกหมอพรทิพย์เด้อ
เฮ็ดจังไหน
เพราะว่าตอนนี้เราค้ายากสำรวจ หัวกระดูกนายห่างท้องวัฒนาบัทัดได้แล้วอยู่ ดังนั้นเอาไปคลินิกไหมไป
อย่าฝ่าตายเด้อ
ลุก เอา
อย่าฝ่าเด้อ โอ้ย มันสิเป็นหยังบ่เพคะ
เอ้ย หมอโรงพยาบาลสนามมีบ่นออยู่น้ำมื้อนี่ โอ้ยเอ้ย
โอ้ย สาธุเด้อ
แม่
ไผมันหมายผู้ขาพังขี้บากะหอกดอน
ห่วย
ให้มันมุดหมดเมียนตายย่อนบ่ยัง
ห่วย
ขอให้สิ้นผู้ขา
ว่าแล้วตัว
ได้ห้อยหมื่นพันเกวียน คนมากินเบิดเมืองอิ่มกันเทิงบาน ไผมันหมายผู้ขาพังขี้บากะหอกดอน
โอ้ ว่าแล้ว
ขั้นมันกินอิ่มแล้ว ให้เมืองบ้านลมหลวง
โอ้
ให้เมืองบ้านลมหลวง ให้เมืองบ้านลมหลวง
โอ้ยสวยแน่โอ้ย เมืองบ้านลมละนะไงเอ้ยข่อยบอกแล้วตัวว่าจะสกินมานะทีนี้ โอ้ โอ
เอ้ยถ่าไอเนี่ย
้